สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อั๋นชื่นชมโตโน่ว่ายข้ามโขงสำเร็จเจตนาดี แต่ไม่ส่งเสริมให้เป็นแบบอย่าง ในที่สุดภารกิจก็ลุล่วงไปด้วยดีสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิน ที่ทำโครงการช่วยเหลือสังคม One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงจากไทยลาวเพื่อการกุศล สนับสนุนช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลน ทั้งฝั่งไทยและสปป.ลาวท่ามกลางดราม่าต่างๆ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์แต่โตโน่ก็ยังเดินหน้าสานต่อภารกิจจนลุล่วงโดยบริจาคทะลุ 60 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่ทางด้านพิธีกรชื่อดังอั๋น ภูวนาทได้โพสต์อินสตาแกรมแสดงความคิดเห็นถึงกรณีโตโน่ว่ายน้ำข้ามโขงโดยระบุว่าสรุปคือจบแล้วสำเร็จปลอดภัย คนชื่นชมก็บริจาคไป ตั้งเป้า 17 ล้านตอนโพสต์นี้ทะลุ 57 ล้านละฝั่งลาวสมทบอีก 300 ล้านกีบหรือ 660,000 เจตนาดีความตั้งใจสูงพอๆกับอีโก้ดีใจที่ปลอดภัยราบรื่นนะครับแต่ขอให้รัฐสวัสดิการเป็นหน้าที่ของรัฐเถิดณจุดนี้คงต้องชื่นชมจริงๆแต่ไม่ส่งเสริมให้เป็นแบบอย่างอยู่ดีน้องเป็นแรงบันดาลของการตั้งใจให้แต่ไม่สามารถบอกว่าวิธีการที่เลือกเป็นตัวอย่างที่ดีได้เพราะไม่งั้นถ้ามีคนไปว่ายกันวิ่งกันรายสัปดาห์พี่ว่าน่าจะปวดหัวอนุโมทนาทุกเจตนาที่ดีนะครับได้เวลาไปยุ่งเรื่องคนอื่นต่อกันละเนอะกันละเนอะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ